การลืมยากที่สุดคือการลืมตาตื่นตอนเช้า เป็นเรื่องราวของคุณครูที่ได้มาสอนที่โรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่งในต่างจังหวัด ซึ่งคุณครูย้ายมาจากโตเกียว ช่วงพักเที่ยงในขณะที่ทุกคนรอทานอาหารอยู่นั้น เด็กๆต่างพูดถึงอาหารกลางวันว่าวันนี้อาหารมื้อเที่ยงจะเป็นอะไร นักเรียนคนหนึ่งได้กลิ่นอาหารที่ลอยมาตามลม จึงบอกกับเพื่อนว่า กลิ่นแบบนี้มันคือโอมินิเอะซังใช่ไหมนะ เมื่อแม่ครัวนำอาหารมา พอเปิดฝาหม้อก็เป็นโอมินิเอะซัง คุณครูที่เห็นดังนั้นก็อึ้ง หน้าตาไม่น่ากินเอาเสียเลย แต่สำหรับเด็กนักเรียนกลับตื่นเต้นที่จะได้กิน และทุกคนก็กินกันอย่างเอร็ดอร่อย ยกเว้นคุณครูผู้ซึ่งย้ายมาใหม่จากโตเกียว คุณครูแอบเก็บโอมินิเอะซังใส่กระเป๋าแล้วนำไปทำลายทิ้ง แต่เมื่อกำลังหย่อนลงไปทิ้ง เจ้าโอมินิเอะซังกลับดิ้นอยู่ในถุง เธอตกใจแล้วรีบโยนทิ้งไป เธอรู้สึกหิว เพราะเมื่อตอนกลางวันยังไม่มีอะไรตกถึงท้อง จึงแวะร้านอาหาร สั่งอาหารทานก่อนกลับบ้าน เมื่อเข้าไปในร้านในขณะที่เธอกำลังคีบอาหารขึ้นมาทานนั้น ก็ได้ยินเสียงโต๊ะข้างๆ สั่งโอมินิเอะซัง และกินกันอย่างเอร็ดอร่อย มูมมาม เหมือนมันจะอร่อยมากๆ หากไม่ได้กิน คงจะขาดใจ เมื่อเห็นดังนั้น ก็รู้สึกสะอิดสะเอียนกับภาพตรงหน้า และรีบลุกออกไปจากร้าน เช้าวันต่อมาเธอลาป่วย เนื่องจากเมื่อวานเรื่องที่เจอมา บวกกับไม่ได้ทานข้าวจึงทำให้ป่วย คุณป้าถามอย่างเป็นห่วง ไม่สบายหรือ ไม่เป็นไรค่ะ นอนพักคงจะหายดี คุณป้าไม่ต้องห่วงนะคะ ถึงเวลาอาหาร คุณป้าจึงเตรียมอาหารให้เธอ เธอทานอาหารได้เยอะขึ้น ดีจังเลยนะ ที่หนูกลับมาทานอาหารแล้ว คุณป้าเอ่ย ค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ เห็นว่าไม่ได้กินเลยด้วยใช่ไหมล่ะ ตอนที่อยู่โรงเรียน โอมินิเอะซังน่ะ ป้าเลยผสมมันเข้าไปในผัก ให้ทานง่ายขึ้น สิ้นเสียงที่คุณป้าบอก เธอก็รู้สึกแปลกๆ ไม่ได้รู้สึกว่าอยากจะอาเจียน แต่กลับรู้สึกต้องการและอยากกินมันมากขึ้น